ข้อความ iMessage ไม่สามารถส่งได้ ปัญหาที่ทุกคนอาจพลาด แต่อย่ากังวล Apple มีวิธีแก้ไขแล้ว และนี่คือสิ่งที่คุณควรทราบเพิ่มเติม หลังจากการอัปเดต iOS 26 หลายคนอาจพบปัญหากับ iMessage ที่แสดงข้อความ Not Delivered หรือส่งข้อความเป็นฟองสีเขียวแบบ SMS Plus แทนแม้แต่บางคนอาจพบว่าข้อความถูกส่งจากอีเมลแทนเบอร์โทรศัพท์ ซึ่งอาจทำให้รู้สึกสับสน และไม่สะดวกในการใช้งานอย่างไรก็ตาม Apple ได้ออกเอกสาร support https://support.apple.com/us/119859 เพื่อช่วยแก้ไขปัญหานี้แล้ว แล้วสาเหตุมาจากไหน ตามข้อมูลจาก MacRumors https://www.macrumors.com/2025/10/15/apple-iMessage-activation-iOS-26/ ปัญหานี้มักเกิดขึ้นกับผู้ใช้ที่ตั้งค่า iPhone เครื่องใหม่บน iOS 26 และเลือก ตั้งค่า eSIM ภายหลัง ในเมนู Settings ซึ่งทำให้ iMessage ไม่ถูกเปิดใช้งานอัตโนมัติปัญหานี้อาจทำให้ผู้ใช้รู้สึกสับสนว่าทำไมข้อความของตนไม่ถึงฝ่ายรับแต่อย่ากังวล มีวิธีแก้ไขที่ง่ายและรวดเร็ว วิธีแก้ปัญหา Not Delivered ใน iMessage 1. ไปที่แอป Settings การตั้งค่า 2. เลือกเมนู Apps Messages 3. ปิดสวิตช์ iMessage แล้วเปิดใหม่อีกครั้ง แต่คุณรู้ไหม วิธีนี้เหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ข้ามขั้นตอนการตั้งค่า eSIM ระหว่างตั้งค่าเครื่องครั้งแรก หรือผู้ที่เพิ่งเปลี่ยนเครือข่าย และเพิ่ม eSIM ใหม่ในภายหลัง ซึ่งอาจเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิดเลยว่าจะส่งผลต่อ iMessage ของคุณ นี่เป็นบั๊ก iMessage ครั้งที่ 2 ที่ถูกรายงานหลังจากการอัปเดต iOS 26 และก่อนหน้านี้ Apple ก็เพิ่งปล่อยคำแนะนำสำหรับผู้ใช้ที่ไม่สามารถเปิดใช้งาน iMessage ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เห็นได้ชัดว่า Apple กำลังพยายามแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างรวดเร็ว แต่คำถามที่น่าสนใจคือทำไม Apple ถึงยังคงมีปัญหากับ iMessage หลังจากการอัปเดต iOS 26 คุณคิดว่าเป็นเพราะอะไร และคุณเคยพบปัญหานี้มาก่อนไหม อย่าลืมแชร์ประสบการณ์ของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น เพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้กันเพิ่มเติม หากคุณเพิ่งอัปเดต iOS 26 หรือเปลี่ยนมาใช้ iPhone เครื่องใหม่แล้วพบปัญหา Not Delivered อย่าลืมลองทำตามขั้นตอนที่เราแนะนำดูนะอาจช่วยให้ iMessage กลับมาทำงานได้ตามปกติอีกครั้ง และอย่าลืมติดตามข่าวสารเพิ่มเติมจาก Apple เพื่อรับข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาเหล่านี้